โอฆวรรคที่ 13 โอฆสูตร ข้อ 333 โอฆะสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โอฆะสี่อย่างเป็นไฉน ได้แก่โอฆะคือกามหนึ่ง โอฆะคือภพหนึ่ง โอฆะคือทิฏฐิหนึ่ง โอฆะคืออวิชชาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โอฆะสี่อย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละโอฆะสี่อย่างนี้แล ละถึง ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้ ละถึง โยคะสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โยคะสี่อย่าง สี่อย่างเป็นไฉน คือ ได้แก่โยคะคือกาม โยคะคือภพ โยคะคือทิฏฐิ โยคะคืออวิชชา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โยคะสี่อย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละโยคะสี่อย่างนี้แล ละถึง ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แล อุปทานสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปทานสี่อย่าง สี่อย่างเป็นไฉน ได้แก่ อุปทานคือกาม อุปทานคือทิฏฐิ อุปทานคือศีลและพจน์ อุปทานคืออัตวาทะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แล อุปทานสี่อย่างแล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละอุปทานสี่อย่างนี้แล ละถึง ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แล คันธสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คันธสี่อย่างนี้สี่อย่างเป็นไฉน ได้แก่ กายคันธะ คืออภิชฌาหนึ่ง คันธะ กายคันถะคือพยาบาทหนึ่ง กายคันถะ คือศีลพตปามาสหนึ่ง กายคันถะคือ อิทังสัจจาภิเนเวสะ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คันถะสี่อย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละคันถะ สี่อย่างนี้แล ละถึง ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด นี้แล อนุสัยเจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนุสัยเจ็ดอย่างนี้เจ็ดอย่างเป็นไฉน ได้แก่ อนุสัยคือ กามราคะหนึ่ง อนุสัยคือปฏิฆะหนึ่ง อนุสัยคือทิฏฐิหนึ่ง อนุสัยคือวิจิกิจฉาหนึ่ง อนุสัยคือมานะหนึ่ง อนุสัยคือ ภวราคะหนึ่ง อนุสัยคืออวิชชาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนุสัยเจ็ดอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละอนุสัยเจ็ดอย่างนี้แล ละถึง ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด นี้แลจบสูตรที่ห้ากามคุณห้าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามคุณห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นไฉนคือ รูปที่พึงรู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ น่ารัก ยั่วยวน ชวนให้กำหนัด เสียง ที่พึงรู้ด้วยหูละถึง กลิ่น ที่กำหนดรู้ด้วยจมูกละถึง รส ที่พึงรู้ด้วยลิ้นละถึง โผฏฐัพพะที่พึงรู้ด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ น่ารัก ยั่วยวนชวนให้กำหนัด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามคุณห้าอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละกามคุณห้าอย่างนี้แล ละถึง ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้ ละถึง นิวรณ์ห้าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิวรณ์ห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นไฉนคือ กามฉันทะนิวรณ์หนึ่งพยาบาทนิวรณ์หนึ่งถีนมิทธนิวรณ์หนึ่งอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์หนึ่ง วิจิกิจฉานิวรณ์หนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นิวรณ์ห้าอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละนิวรณ์ห้าอย่างนี้แล ละถึง ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้ ละถึง อุปทานขันธ์ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปทานขันธ์ห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นไฉนได้แก่ อุปทานขันธ์คือรูปหนึ่ง อุปทานขันธ์คือเวทนาหนึ่ง อุปทานขันธ์คือสัญญาหนึ่ง อุปทานขันธ์คือสังขารหนึ่ง อุปทานขันธ์คือวิญญาณหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปทานขันธ์ห้าอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละอุปทานขันธ์ห้าอย่างนี้แล ละถึง ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องต่ำห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นไฉนคือสักกายทิฏฐิหนึ่งวิจิกิจฉาหนึ่งศีลพัตตปามาสหนึ่งกามฉันทะหนึ่งพยาบาทหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์อันประกอบส่วนเบื้องต่ำห้าอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องต่ำห้าอย่างนี้แล ละถึง ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้ อุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์อันเป็นเบื้องสูงห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นไฉนคือ รูปราคะหนึ่งอรูปราคะหนึ่งมานะหนึ่งอุทธัจจะหนึ่งอวิชชาหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เเพื่อละสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าอย่างนี้แล อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อการสละละถึงย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้เพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงอย่างนี้แล อุทธัมภาคิยสูตรที่สองว่าด้วยวิธีกำจัดอุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้า ข้อ352ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าอย่างนี้ห้าอย่างเป็นไฉนคือรูปราคะหนึ่งอรูปราคะหนึ่งมานะหนึ่ง อุทธัจจะหนึ่งอวิชชาหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าอย่างนี้แลดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าอย่างนี้แลอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ มีอันกำจัด ราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุดมีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุดละถึงย่อมเจริญสัมมาสมาธิ มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุดมีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุดมีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุดละถึงย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันหยั่งลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดละถึง ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันหยั่งลงสู่อมตะมีอมตะเป็นเบื้องหน้ามีอมตะเป็นที่สุดละถึง ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันน้อมไป สู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพานละถึง ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันน้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพานดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด นี้เพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละสังโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องสูงห้าอย่างนี้แลจบ โอฆวรรคที่สาม